เมื่อ1 ปีก่อนวินเย่เกิดภัยวุ่นวายใหญ่ ข้าได้รับบัญชาจากบิดาให้เดินทางไปยังแคว้นหลงกู เพื่อขอยืมมหาสมบัติหลวง แต่ระหว่างทางกลับถูกคนชั่วลอบทำร้าย ท้ายที่สุดมีเพียงบ่าวของข้าที่รอดชีวิตมาได้ ก่อนสิ้นใจข้าได้มอบหมายภารกิจช่วยเหลือเมืองอินเย่ให้กับธงเทียน ให้เขาสวมแทนตัวข้าไปแสวงหามหาสมบัติหลวง ธงเทียนได้ใช้ขวดกักวิญญาณเก็บดวงวิญญาณของข้าไว้ แล้วตั้งใจว่าจะนำสมบัติกลับมา พร้อมทั้งพาวิญญาณของข้าคืนสู่บ้านเกิด ทว่ากษัตริย์องค์เก่ากลับปฏิเสธไม่ยอมมอบสมบัติให้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ธงเทียนกลับตกหลุมรักองค์หญิง องค์หญิงมีพรสวรรค์แห่งพลังเทพ แม้จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมหาสมบัติหลวง แต่หลังจากนางกับธงเทียนได้อภิเษกสมรสกัน วิกฤตของเมืองอินเย่ก็คลี่คลายลงเอง แล้วเหตุใดเจ้าถึงถูกจองจำอยู่ที่นี่ แถมยังถูกทำให้กลายเป็นหุ่นเชิดอีกเล่า เพราะสายเลือดรักของจี้เอียน ข้าถูกเขาใช้เป็นหมากข่มขู่ธงเทียน เขาต้องการให้ธงเทียนช่วยเขา นะ นี่มัน เจ้าเป็นอะไรไป เวลาของข้าได้หมดลงแล้ว ธงเทียนกับองค์หญิง งั้นก็ฝากไว้กับเจ้าแล้ว อ้า ทำไมต้องเป็นตอนนี้ที่ข้าไม่ได้พกของตัดขาดมา ทั้งที่ข้าวางแผนเองแท้ๆ คราวนี้ข้าต้องตายก่อนแน่ ว้าว ดีเลย อย่างน้อยก็มีไอเทมเพลิงอยู่ อุปกรณ์ระดับดีใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ ไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษ อ้า โอ้ย ก้นของข้า ใครกัน ไม่เห็นมีใครเลย หรือว่าข้ามองผิดไปเอง อาจ้า ผี จีเอี้ยนพวกของเจ้าสินะ ในที่สุดเจ้าก็โผล่มา อ้า ขาดแล้ว ขาดแล้วจริงๆ อย่าฆ่าข้า ข้าไม่ใช่สมุนของจีเอี้ยน ข้าเป็นแค่เด็กเดินดินธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น หีบมหาสมบัติทั้ง8ทิศ พี่สาว หรือว่าเจ้าเป็นองค์หญิงงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน เจ้าเป็นเมียวซือคนร้านยานั่นน่ะหรือ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ช่างเถอะ เรื่องนั้นไว้ทีหลัง เจ้าช่วยรีบเปิดนี่ให้ข้าก่อนเถอะ ตอนนี้มหาสมบัติหลวงกำลังสั่นไหวไม่สงบ ถ้าหากจี้เอี่ยนเปิดผนึกชั้นแรกของหีบได้แล้วก็ เรื่องจะลำบากใหญ่แน่ ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จี้เอี่ยนฆ่าบิดาของข้าเพื่อชิงหีบสมบัติทั้ง8ทิศ หวังจะช่วงชิงบัลลังก์ ถ้าไม่รีบขัดขวางเขาให้ได้ก่อนคืนนี้ แผ่นดินทั้งปวงจะต้องวุ่นวายปั่นป่วนแน่ อีกทางด้านหนึ่ง เจิ้นเตี้ยนนี่เลิกเก่งจริงๆ ที่แท้ก็เป็นดันเจี้ยนสุดยากนี่เอง ผู้มีพระคุณขณะนี้เจ้าได้รู้ทุกสิ่งแล้ว ข้าจะประทานพลังเทพให้เจ้า เจ้าจะมีโอกาสใช้มันได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น นี่คือ ไอเทมจำกัดเฉพาะดันเจียน มีดสั้นแห่งพลังทดสอบเทพ ทิศทางของเรื่องราวต่อจากนี้จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าแล้ว เรื่องราวนี่มันเล่าอะไรอยู่กันเนี่ย ดันเจียนตามเนื้อเรื่องนี่มันชวนสยองชะมัด เสียงเฟิง ทำไมนายอยู่ที่นี่ เฉินซุนอยู่ที่ไหน เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นเล่าไปก็ยาว นายล่ะ มีอะไรที่ได้มาบ้างหรือไม่ ทางฉันข้อมูลมันเยอะเกินไปหน่อย ระวัง แย่แล้วไอ้บ้านั่นตามมาถึงที่นี่แล้ว ท่านเซิ่งจินจือ นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน ดูท่าทางของพวกเจ้าแล้ว เหมือนว่าจะรู้อะไรมาบ้างสินะ พี่ชายนี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว ยังคิดใช้กลเม็ดเก่าๆแย่งชิงอำนาจแบบเทพสืบบัลลังก์อีกงั้นเหรอ ควรจะก้าวตามยุคทำอะไรใหม่ได้แล้ว หุบปาก อาผู้เป็นลุงของข้าเมื่อครั้งอดีตเคยครองเทพสาตา แผ่อำนาจยิ่งใหญ่ไปทั่วทิศ แต่กลับหลงเชื่อคำหลอกลวงของชายหญิงคู่นั้น ยอมสละโอกาสขึ้นเป็นเทพเพียงเพื่ออ้างว่าจะทำเพื่อพวกไพร่สามัญชน ช่างเหลวไหล ช่างเป็นเรื่องน่าขันสิ้นดี ในเมื่อพวกเขาไม่ยอมเป็นเทพ เช่นนั้นข้านี่แหละจะเป็นเทพองค์ใหม่ หมอนี่บ้าไปแล้วเริ่มพูดจาไร้สาระแล้ว พวกเจ้ามันไม่มีอะไรหรอก แย่แล้วหลบเร็วเข้า จำนวนมากเกินไปต้องคิดหาทางแล้ว บัดซบเอ้ยข้าควรจะรีบแย่งชิงกล่องนั่นมาตั้งแต่ตอนอยู่ในคุกแล้ว ทำไมฟ้ามืดลง แย่แล้วเขาใช้พลังมหาสมบัติหลวงมากเกินไป จนทำให้จันทรุปราคามาถึงก่อนเวลา ช่วยคุ้มกันฉันไว้ก่อนต้องหยุดมหาสมบัติหลวงให้ได้ทันที เฮ้อเจ้ามาได้ถูกจังหวะพอดี แต่ว่า มาช่วยข้าแกะผนึกนี่ที ถูกมาหลอกงั้นเหรอ องค์หญิงแห่งจักรพรรดิแดง จงเริ่มการล้างแค้นของเจ้าได้แล้ว